เลยลูกแต่ปวดไม่เล่นเลย
เหมือนอวด
ไม่เล่นด้วยนั่งแล้วแม่นั่งเลย
ไม่เล่นด้วยแล้ว ไป
<laughs>
รางวัลก่อน โอเค
อ๋ออีกรอบ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่อีกรอบ
ยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยค่ะ
เออ
โอ้โหไม่เยอะแยะ
โอ้โห
อันนี้ของเฮีย
เป็นไงครับวันนี้
รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ ผมอด วันนี้ผมได้รางวัลอันนี้ผมได้2รางวัลครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ใช่
ใช่เพราะว่าแฟนๆโหวตให้เลย
รางวัลอะไรคะลูกบอกไป
มีรางวัล How Hottest Male Singer Award
โอ้
กับอีกหนึ่งรางวัลคือ How Popular Vote Award
แล้วพี่ซีล่ะคะแล้วพี่ซีล่ะคะ
พี่ซีอะคะพี่ซีอะคะ
ผมได้รางวัลนะครับ Hottest Actor ครับผม
เออ
ไฮโซ
แรงเหลือทุกคนแรงเหลือ
แรงทุกคนดู
เป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้รับ
แรงเหลือ
หนักครับแต่ชอบครับ
อ่า
หนักกว่านี้ก็ถือได้
นี
เอ่อ
มีที่เก็บไหมอะลูกรางวัลเยอะขนาดนี้แบบว่าปีนี้ก็คือ
เดี๋ยวสร้างขึ้นใหม่เลยครับ
ปลูกบ้านใหม่เพื่อรางวัล
ปลูกบ้านใหม่ไปเลย
บ้านเลยเหรอครับ
อ๋อ
วันใหม่
เอาตู้ใหม่แล้วกัน
ตู้โชว์รางวัล
เอาตู้เพิ่ม
คือตอนนี้แบบไปตอนนี้เต็มหรือยังคะรางวัล
โหวันตอนนี้ทุกวันนี้ก็เยอะครับเพราะว่าแบบ
เยอะฮะ
แฟนๆคือโหวตให้ตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วครับแล้วทุกคนก็คือโหวตให้ทุกงานทุกงานทุกงานเลยครับ
ใช่
จนงานนี้ก็ยังโหวตให้เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ก็คือตู้ตอนนี้แบ่งเป็นโซนหมวดแล้วนะ เป็นหมวดนักแสดงหมวดศิลปินหมวด
จริงถ้วยหนูเยอะมากฮะจริง
ผู้เฮียก็
เหมือนแฟนคลับทำแบบว่า category ถ้วยแต่ละรางวัลแต่ละงานมาให้อย่างเงี้ยน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เอารางวัลอย่างนี้เคยได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เคย
มันเยอะมากอะ
เคยเอารางวัลมารวมกันไหมคะ
ก็
เอาไว้เป็นตู้ไว้ครับผมมันก็มีแบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองฮะที่บริษัท
เอา ไม่หมายถึงเคยเอารางวัลมารวมกันไหมเป็นตู้อะไร
รางวัลมารวมกันไหม
เราสองคนเคยเอารางวัลมารวมกันไหมแล้วได้จำนวน
เออเคยเอารางวัลมารวมกันไหม
มันก็มีที่วางอยู่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่วางด้วยกันฮะ
กันแล้วก็มีที่แยกกันด้วยครับเอา
ดารา
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมาสัมภาษณ์ด้วยกันไหม
มาไม่เอาไม่มาเหรอ
ไม่ไป
เอาไปแล้วว่า
อย่าไปชวนเขาเล่น
ไม่ไป
เขาเล่นจริงนะ
อย่าไปชวนทางนู้นก็ยุ่ง
เออ
ฮะผม
ก็คือของพี่ซีเองก็มีที่เก็บ
ใช่จริงๆเราก็เก็บไว้ด้วยกันเนี่ยครับผมที่บ้านครับผม
ครับ
เออมีความเชื่อไหมคะเรื่องรางวัลอะไรเงี้ยอย่างบางคนเขาบอกว่าต้องเก็บอะไรนะตู้กับข้าวอะไรเงี้ย
ในตู้กับข้าว
มันกิน
มีความ
เคย
ได้เหรอฮะ
เชื่อไหมคะ
ได้ยินป่ะเคยได้ยินป่ะ
ฮะ
ไม่
มีความเชื่อไหม
เก็บในตู้กับข้าว
ไม่เคยได้ยินเลยครับมันเก็บไว้แล้ว
เพราะว่าอะไรครับ
มันจะได้เยอะขึ้น
เป็น
เยอะขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ ย้ายครับเดี๋ยวไปกลับไปย้ายเลยฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปย้ายเลย
เรามีตู้กับข้าวก่อนเปล่า
ทำไมต้องตู้กับข้าวล่ะ
ก็เป็นความเชื่อค่ะ
ตู้กับอ๋อมีตู้เสื้อผ้าได้ไหมครับไม่เสื้อผ้าก็เยอะเหมือนกันเผื่อมันจะ
ความเชื่อความเชื่อ
แล้วหนูจะเอาเสื้อผ้าหนูไปไว้ไหน
รู้อยาก search อะไรอันนี้ไม่รู้จริงฮะ
อืม
อ่ะจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองดูครับเอาไปเก็บไว้ในตู้กับข้าว
แต่พอการได้รางวัลมาเยอะๆมันเป็นแบบเป็น หลายคนก็ไม่รู้แหละว่ามันคือกำลังใจแต่มันก็เป็นมาพร้อมกับความกดดันด้วย
อืม
สำหรับสองคนรู้สึกแบบนั้นไหมอะคะ
ถามว่าถ้าสำหรับผมนะผมถามว่ากดดันไหมก็ ไม่ขนาดนั้นครับผมรู้สึกว่าทุกรางวัลที่ได้มาคือทุกคน เสียสละแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็อาจจะทุนทรัพย์ด้วยในการแบบโหวตให้ตลอดเลยก็รู้สึกยินดีอ่ะมันแบบมันดีใจแล้วก็รู้สึกทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับไม่ได้รู้สึกว่ากดดันว่าอุ๊ยเราได้รางวัลนี้มาแล้วเราจะแบบต่อไปเราจะได้อีกไหมแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ใช่
ก็อาจจะมีบ้างในแง่ที่แบบถ้าเกิดสมมุติว่ารางวัลเป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆจนเราแบบรู้สึกเกรงว่าโอเคต่อจากนี้เราจะต้องประพฤติตนอย่างดีนะครับแต่ว่าทุกรางวัลที่แฟนๆให้มาคือแบบ ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานต่อเยอะเลยครับ
ใช่ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับก็เป็นกำลังใจหลักของเราครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราได้ถ้วยรางวัลมาก็ทำให้ทุกคนเห็นเรามากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเครดิตของแฟนๆด้วยเครดิตของเราด้วยแล้วก็รางวัลด้วยครับก็อยากให้ทุกคนแบบ สนับสนุนเราต่อไปครับผมก็ยินดีรับทุกถ้วยรางวัลครับขอบคุณมากที่โหวตให้เราหลายๆงานเลยครับผมโดยเฉพาะรางวัลวันนี้ด้วยนะฮะก็ทุกผลงานทุกรางวัลเราก็จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นที่สุดครับผมในแบบฉบับของเราให้ได้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบว่าติดตามผลงานเราแล้วก็มีความสุขกับผลงานเราทั้งสองคน
ค่ะ ถามถึงวันเกิดหน่อยค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างความ
เอ
วัน
พิเศษ
อ
เกิด
เจอกัน
คุณไป
อ่
วันเกิด
ฉลองวันเกิดไกลนะคะ
า
<laughs> ทำงานทำงาน
โอ้อันนี้เป็นเดือนแล้วนะ <chuckles> เราไม่เจอ
ทำงาน เป็นเดือนแล้วนะ
ก็เราไม่เคยเจอ
กันนานขนาดนั้นเลยหรอก
เราไม่เจอกัน
ก็นูนิวมัวบินอยู่อะค่ะ
เราโมบิน
เข้าเรานะเข้าตัวเรานะ
อ่ะ อ่ะเข้าประเด็นเถอะอ่ะถึงวัน
โอเคยอม
อืม
เกิดเห็นว่าไปฉลองที่นิวยอร์ก
<chuckles> ไม่อ๋อที่ญี่ปุ่น
เนี่ยผมไปทำงาน
อืม
อ๋อ
ที่นิวยอร์กก่อนก่อนหน้านั้นก็มี Happy Birthday ที่ญี่ปุ่นครับผมเพราะเราไปทำงานที่ญี่ปุ่นก่อนครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก็ได้ของขวัญมา
อืม
เราให้ของขวัญเขาด้วย ยังไงคะของขวัญคุณนะคะ
ก็
ของขวัญ
ให้เรียบ
บ้านรถ ในอนาคต
โอ้
โอ้โห
ได้
อุ้ยหนูนิวหนูรวยมากเลยลูก
ได้ไหมได้
<laughs> แต่จริงหนูรวยกว่าเฮียฮะ
อ่ะ
หนูไปไม่ถูกเลยอ่ะ
อ่ะของขวัญให้อะไรคะอ่ะ
หนูอ๋อผมให้กำไร กำไรข้อมือครับใช่กำไรงู
กำไรงูครับอ๋อวันนี้ไม่ได้
ไหนไง
แต่ว่าอันนี้เฮียไม่
ใส่มาครับวันนี้ไม่ได้ใส่
อ๋อ
ได้ใส่มาครับ
มา
ทำไมถึงเลือกเป็นกำไรงูให้พี่ซีเพราะอะไรคะ
ทำไม
เพราะว่า ส่วนตัวชอบแบรนด์นี้มากๆอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสวยและเหมาะกับเฮียมากเลยครับ
อื ม
เฮียสวย
จริงๆไม่กำไรเขาสวยครับแล้วก็เหมาะกับเฮีย
อ๋อกำไรสวย แต่ชอบไหมครับผมเพราะว่า ได้ใส่บ่อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นสีเงินครับผม
นี่คือเลือกเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบหรือเลือกเพราะเราชอบ
ทั้งสองอย่างเลยครับรู้สึกว่า เลือกแล้วว่าคิดแล้วแหละว่าถ้าเฮียได้เฮียต้องเฮียน่าจะชอบครับแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
มีแผนจะยืมใส่
ว่าใช่ครับซื้อมานี่ไม่ได้ซื้อให้เขาคนเดียวนะครับ
อ่า
ซื้อมาเพราะว่าเราหวัง
อ่า
ผลประโยชน์ด้วยว่าเราจะได้ใส่ด้วยแน่
เราบอกเขาตอนอวยพรอวยพรไปว่ายังไงอะคะตอนที่ให้ของ
ขอใส่ด้วยด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่
ๆบอกว่าดูเราเนี่ย ไม่วันนี้ผมใส่ของผมมา
ใช่หนูก็ซื้อมาฮะนี่
อ่า
อ๋อ
หนูโชว์ไปว่าอันนี้ของใครให้ลูกไปบอกเขาไป
เอาหนูซื้อ อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
อันนี้ซื้อใส่เอง
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
เห็นของเฮียสวยก็เลยก็คือแบบซื้ออีกสีหนึ่งมาเป็น
ของเฮีย
rose gold ป่ะหนู
ใช่ของเฮียซื้อสีเงินให้ครับแต่ว่าอันเนี้ยซื้อสี rose gold มาใส่คู่กันครับ
อ๋อ
ไม่ต้องถามเลยเขาบอกว่าเขาใส่คู่กันค่ะ
คือใส่คู่กันเพื่อให้มันเข้ากันลิงก์กัน
ใช่ครับแล้วก็บอกว่า
บอกว่า
เดี๋ยวยืมสลับกันใส่ด้วยนะเพราะว่าเฮียก็ให้อันนี้สีเงินมาครับ
ใช่
โอ้ย
เผื่อจะแบบว่าอันไหนนี้เงินแล้วก็ใส่กำไรเงินของเฮียด้วย
อ่า
ไม่แต่บางทีผมก็คิดนะหนูโชว์บ่อยเหมือนว่าโอ๊ยน่าจะเบื่อแล้วต้องการของใหม่อะไรเงี้ย
ก็ไม่เบื่อนะ <laughs> แต่ว่าถ้าได้ของใหม่ก็ดี
ได้เรื่อยๆก็ดี
ครับ
อ่า
ตอนนี้กำไรเก็บไว้ที่ใครคะ
ครับ
กำไรที่ให้อยู่ที่ใครคะ
กำไรเก็บไว้ที่ใครเริ่มสงสัยแล้ว
กำไรไหนฮะ
แยกแล้วก็เก็บไว้ที่
อยู่ที่ผมฮะอยู่ที่ผม
อ๋อ
ทำไมคุณ
<laughs>
เขาให้ผมต้องอยู่
ให้อย่างเงี้ย
สรุปหนู
ที่ผม
ทำไมคุณให้อย่างเงี้ย
สรุปหนูเก็บไว้หมดเลย
เขาให้ผมต้องอยู่ที่ผม
แต่ก็คือมี
นิวยอร์กล่ะคะทริปนิวยอร์กเป็นไงบ้าง
นิวยอร์กครับผมก็มีได้มีโอกาสไป fashion week ครับผมที่ นิวยอร์กแล้วก็มิลานครับผมของทาง Cross กับ Armani ครับผมก็รู้สึกสนุกนะสนุกตัวส่วนตัวเราชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วครับผมได้ไปเจอแบบผู้คนใหม่ๆได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นบ้านเมืองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่รู้สึกแบบกินเยอะมากกลับมาก็เลยอ้วนเดี๋ยวออกกำลังกายแล้วครับผม
เห็นว่าติดโผด้วยกับการ
โอ้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากครับผมก็เห็นเขาแชร์ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจดีใจมากรู้สึกดีใจที่แบบมีเพื่อนในวงการที่ไปแฟชั่นหลายคนมากที่แบบว่าเป็นนักแสดงไทยดาราไทยอะไรเงี้ยเราไปแล้วก็เห็นหลายคนติดมากก็รู้สึกแบบภูมิใจในแบบคนไทย มากๆที่ได้มีโอกาสไป fashion week แล้วก็ให้ความสนใจในทางสื่อเยอะครับผม
แล้วจะคิดว่าแบบก้าวต่อไปยังไงคะเพราะกระแสที่เราไปมันก็กระแสตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆมีติดต่อมาเพิ่มที่หนึ่งแต่ก็เหมือนคิวไม่ได้ครับผมแต่จริงส่วนตัวเราชอบมากครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงแบบ อยากร่วมงานเหมือนกันกับทางอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วหนูล่ะคะ
อย่างเฮียบินไปนิวยอร์กนุนิวบินไปด้วยไหมคะ
เอา
<laughs>
ไม่ได้บินไปครับ
ให้หนูพักไงหนูก็เยอะเพลงเขาปล่อยมาถี่มากตอนนี้
อืม
ก็ระหว่างที่เฮีย ไป บินไปนิวยอร์กเราก็ทำงานของเราอยู่ที่อื่นครับ
อืม
ใช
เราก็เลยไปส่อยผู้ชายสามคนมาล้อมแจมด้วยเมื่อวาน
สอยเลยเหรอครับ
<laughs>
สอยมาสามคนเลย
เรียกว่าสอยเลย เรียก
ปล่อยเลยเหรอ
เรียกว่า
ไป ไปชวนสามคน
ไปชวนใช่ครับไปชวน
วันนั้นผมก็อยู่นะ
จริงๆวันนั้นเฮียก็ไปดูเหมือนกันครับเฮียตามไปด
เอูอ
ไปทำไมอ่ะ
ก็เฮียไปทำไมอ่ะ
เออก็ไปทำไมอ่ะ
ทำงานเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราก็ไปทำงานกันต่อไงหนูไปรับ
อ๋อ
อ่ะเราเล่าต่อแล้วที่เรา
เราเล่าต่อ
อ่ะครับโอเคก็ใช่ครับไปชวนได้ไปชวนพี่ พี่ปอเช่แจ็คกี้แล้วก็พี่เติร์นจาก TRINITY มาครับมาร้องเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเพลงฤดูของเธอครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
ซึ่งกระแสเมื่อวานดีมากใช่ไหม
ดีครับแบบทุกคนชอบมากแบบยิ่งลายประสานที่ร้องกันเยอะๆเหมือนพอแบบปกติเราร้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแต่เสียงผมลายหลักคนเดียวแล้วพอมีมาเพิ่มอีก3คนอ่ะร้องด้วยกัน4คนปุ๊บรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรที่แบบ ปกติทุกคนไม่ได้ฟังไงครับต้องหาอะไรที่แบบน่าสนใจใช่ครับ
ใช่ลายประสานเสียงต่ำ
ทำไมไม่ชวนข้างๆหรอ
โอ้โหผมเป็นร้องไม่เก่ง
อืม จะมีโอกาสไหมคะ
ฮะ
สักเพลงหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
สักเพลงหนึ่งเหรอครับคิดว่ามีอยู่แล้วแหละครับ
เออ
ใช่มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
นี่นิวเคยขอไหมหรือเคยแบบว่าอ่ะให้เฮียมาร้องเคยคุยกันไหม
เขาเป็นศิลปินระดับแบบระดับประเทศแล้ว
โอ้ย
ผมก็คอยแบบว่า support อยู่ข้างหลัง
เออ
แต่วันนั้นที่เขาไปอ่านผมก็ร้องอยู่ข้างหลังหลัง
อ่ะลองลองลองฤดู
หลังกล้องนะ
พี่ซีลองลองฤดูของเธอให้ศิลปินเขาฟังหน่อยว่าแบบสามารถไปแบบมาแจมด้วยกันได้ไหมเออ featuring เนี่ย
โอ้โหกล้องเยอะมากเลย
พี่ซีไม่กี่กล้องเอง
ไม่กี่กล้องเลย
โอเคไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่ง
เมื่อกี้ใกล้จะออกมาแล้ว
อ่ะอ่ะโอเคกันได้มาพร้อมอ่ะ
ครั้งหน้าครั้งหน้าฮะ
อ่ะอ่ะลอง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 
ผมชอบท่อนนี้
อุ้ยพร้อมมากเลย
อยาก
วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here
เสียงกรี๊ดไง
in your sea อ๋อขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดฮะเราน่าจะกรี๊ดในงานหรือคนข้างล่างนะฮะ
อี ถูกจังหวะมาก
เดี๋ยวนะลองให้ใครฟังอ่ะ
ฮะ
เออไม่ได้ร้องให้พี่ฟังแล้วเนี่ยร้องให้นุนิวฟัง
ร้อง ให้หนูฟัง
อ๋อ
อื ม ร้องให้ฟังบ่อยไหมคะ
อะไรครับ ไม่บ่อยครับไม่บ่อยครับไม่บ่อย
อ่ะ
กิ๊ก
เป็นยังไงคะนี่คือโดยปกติเขาร้องให้เรา
ครับ
อาจจะเอาอยู่แล้ว
เอาก็ยังไงเมื่อกี้ร้องไปแล้วไงก็ให้เขาให้แบบ
ไม่แต่ปก
commentator เขาไอ้นี่นิดนึง
ติได้ยินจนเบื่อแล้วครับ
ปกติก็ร้องบ้างเวลาหนูร้องก็ร้องตามฝึกไปด้วยไงฮะ
โอ้ยนักร้องระดับประเทศเขาจะพูดอย่างนี้ล่ะ
ไม่ ปกติเฮียก็ชอบมาร้องอยู่ข้างๆครับเวลาแบบเปิดหรือว่าได้ยินเงี้ยเฮียก็จะร้องท่อนนี้ขึ้นมาเพราะเฮียชอบท่อนนี้ครับ
ร้องตาม ใช่แต่ร้องแบบนี้มันเขินนะหนูเนาะใช่
นี่คือหนูบอกเหรอลูกหนูเล่าหรือยังไง
ล่าบอกเล่าครับ
ไม่ได้อวดเนาะ
บอกเล่าบอกเล่า
ก็ไม่ได้อวดนะ
<laughs>
แต่คนที่ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังข้างๆก็ต้องทำใจ
เศร้าเลย
เปิดเพลงผมฟังสิครับ
อ่
อืม
ใช
เพลงอะ
า
่
ไรคะเพลงอะไรคะ
ฤดูของเธอครับ
เอ
อ่
อยู่
อฟังได้ที่ไหนคะฟังได้ที่ไหนคะ
า
ฟังได้ที่ YouTube DMD Music และทาง Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อืม มีเพลงใหม่อีกไหมมีเพลงใหม่อีกไหม
เพลงใหม่เหรอเพิ่งประกาศไปเลยครับ
เออยังไง
ใช่ เพิ่งประกาศทางพี่กอล์ฟ F Hero ครับเพิ่งประกาศเลยว่าเดี๋ยววันที่
อ่า
10 ตุลาคมนี้เวลา 10 โมง 10 นาทีนะครับเรื่องงามยามดีเลข 10 ก็
เลิกงามยามดี
จะปล่อยเพลงหนึ่งในมาช้าครับที่เป็นเพลงของพี่กอล์ฟแล้ว featuring นุนิวกับพี่เทอร์โบ
อ่า
ร้องกัน 3 คน
เอ้ยเพลงนี้ผมร้องเป็นนะร้องเลยไหม
อ่า
อะยังไงนะ
ร้องไงคะร้องไงคะ
แต่พี่ก๊อฟเก็บตังค์นะ
แฮ้ <laughs> ร้องไม่ได้นะ
หนึ่งในมาช้าครับ
แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
<laughs>
เออ
ยัง
มี
ก็คือรอวันที่10
ไม่ปล่อย ใช่ครับอีกไม่กี่วันแล้ว
ดีมากเพลงนี้ดีมากผมชอบมาก
ใช้เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบ ผมแฟนๆน่าจะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้
ใช่
เพลงแนวนี้ครับ
ใช่ใช่
นี่คือพี่ซี คือเราไปฟังด้วยตลอดเลยเหรอคะคุณรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ
ไม่เพลงนี้ดีมากผมชอบแล้วก็ได้ฝึกร้องเป็นที่เรียบร้อยฮะอาจจะมีได้ฟังจากผมบ้างสักสถานที่หนึ่งมั้ง
เออ เออ เราไปเฝ้าเหรอคะ
แล้ว
หนึ่งในมาช้าไม่เศร้าหรอกมั้ง
ไม่ไปเฝ้า
เขาบอกว่าไปเฝ้า
เอาไม่ได้ไปฮะ
<laughs> ไม่ใช่เศร้า
โอเคโอเคฮะ
เนี่ย
เฮียเศร้าเหรอ
โลกละโลกละไม่เศร้าเลยฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเรื่องซีรีส์ที่ถ่ายอยู่จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะอัปเดตนิดนึง
เอา
อ๋อ
อัปเดตสั้นๆสั้น
ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ฮะก็ได้ดูปีหน้าฮะอยากให้ทุกคนได้รอเพราะว่าแต่ละซีนยิ่งใหญ่มากล่าสุดมานี่แบบผมเซอร์ไพรส์ในตัวหนูมาก
อืม
มันพูดไม่ได้
อ๋อ
มันแบบอลังการงานสร้างผมจะบอกเลยว่า production เราอะ จองสถานที่หนึ่งใช้ อันนี้พูดได้แหละ
อืม
ใช้ที่แรกในประเทศไทยในการถ่ายทำ
เออ
เออ
อืม
เอาเลยไปฝั่งเดียว
หลังจากที่ on ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามีคนใช้ไป แล้วยัง
อืม
แต่เราแบบเขาบอกว่าเออเป็นแบบคนกลุ่มแรกเลยที่มาถ่ายหนังแล้วแบบภาพสวยมากทุกคน
ใช่ครับ
มันดีมากเกินเบอร์มากเรารู้สึกว่าแบบ happy มากกับภาพสิ่งนี้
ใช
แล้วเราแบบชอ่บ production อยู่แล้ว
<laughs> ที่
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 เออ
แต่ถ้าเราบอกเดี๋ยวมีคนมาใช้ต่อแล้วนะเออเราไม่ได้
ที่
โอ้ยไม่
เป็นคนที่แรกนะ
เดี๋ยวมีอะไรผมว่าเดี๋ยวมี เพราะว่าอ่ะอีกแล้วมันสรุปแบบ
มาไม่แต่ว่านอกจากสถานที่อ่ะก็มีสิ่งที่หนูกับเฮียไม่เคยทำให้ทุกคนเห็นด้วย
เออ เออ
หนูก็ฉีกเกินนั้นทำได้ไง
ใช่เช่น
ยังไงนะ อะไรนะ
เช่น
อะไรนะ
เอ่อเอ่ม เช่น
เออพี่สัญญา
มัน
สัญญาแล้วพี่จะไม่บอกใคร
จะไม่บอกใครหรอก
เออ
ล้วนแค่นี้
แค่นี้ แค่นี้
แค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ย
เนี่ย
แค่นี้
แค่นี้ก็เยอะนะ
พี่สัญญาว่าไม่บอกใคร
แต่ถ้า spoil สิ่งนี้มันจะรู้เลยเนาะหนูมันไม่มีอะไรที่
ไม่
spoil ได้สิ่งเนี้ย มันคือสิ่งที่ไม่เคย ได้ทำมาก่อน
ผมว่าถ้าปล่อยให้เฮียพูดอีกสักแป๊บหนึ่งมันน่าจะเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วแหละครับ
ในชีวิตเลย
<laughs> ผมว่าพูดไม่ได้ยังไงพูดไม่ได้ครับ
แค่นั้นเลยแต่
อ่ะก็รอดูปีหน้านะคะ
ปีหน้าเนาะ
สนุกมากสนุกมากอลังการ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
งานสร้าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ต
น่ารักมากลูก
ต้องไหนนะฮะ
ครับ
ต้องชูได้ไหมฮะ
เอารางวัลก่อนแล้วค่อย